สวัสดีครับ วันนี้มาเล่น Sonic Speed Simulator กันนะครับ ไปเล่นกันเลย นี่ผมเล่นไปนิดนึงนะครับเวล7 7 71บาทครับ อุ้ยสัตว์เลี้ยง ว่าอะไรเต็มเลยเนี่ย อะไรเนี่ยอันล็อก ภาพยังไม่โหลดเลย สภาพโหลดแป๊บ ภาพโหลดเสร็จยังโหลดเสร็จแล้ว สปินดีกว่า สปินธรรมดาเหรอ โหได้ตังค์10 ล้านโอ้โหรวยเลยซื้ออะไรดี ซื้ออะไรดี มีอะไรซื้อตรงนี้ ตังค์มีอยู่10 ล้าน ยัง <laughs> เล่นแป๊บเดียวตังค์มีอยู่10 ล้านเลย เฮ้ยไข่เก็บไข่นะ โอ้โหวิ่งเร็วใจเย็นๆภารกิจเสร็จอะไรรับของเฟส ต่อไปขอเก็บเหรียญ โอ้ติดแมลง เก็บไข่ด้วย เอาเหรียญก่อน นี่ไงเจอ โอ้วิ่งเลยวิ่งเลย ตกน้ำเฉยช่วยด้วยเก็บไข่ด้วย เก็บไข่เท่าไหร่ภารกิจ อะไรเนี่ยอันนี้แปลกๆเก็บสิ คืออะไรไม่รู้ วิ่ง ลงน้ำ ไข่เก็บไข่ เฮ้ยไฟไฟไฟ ดู quest สิ เก็บให้ครบ ที่เบิร์ด เบิร์ดยังไม่ได้ เฮ้ย มีชุดด้วย ชุดมา ตัวอะไรเนี่ย มันแปลกๆ Angry Bird นะครับ ตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่เกะกะ เก็บเก็บเก็บ โอ้โหกระโดดกระโดดกระโดด ดิ้ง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  ตรงนี้อะไร เก็บของก่อน เก็บไข่เก็บไข่ ได้ชิมเมนต์ด้วย ใช่ไหม อ้าวแรงไม่ถึง เฮ้ยส่งแรงไม่ถึง ไปไป พุ่ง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  คืออะไรเนี่ย มันคืออะไร เล่นกันต่อนะครับ อันล็อก งูใช้50,000แล้วมีตั้งดูดิ ลองสตาร์ทสิ วิ่งตามทางปกติ เก็บเก็บเก็บชิบหาย ชิบหายชิบหาย อุ้ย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 ขึ้นเนินเอ้ยไม่ใช่ขึ้นอะไรไม่รู้เนินมั้ง เรียกยังไง เรียกไม่ถูกโอ้ยชิบหายติดอะไรเด็ด ชิบหาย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  ชิบหาย ติดไหม มันติดอะไรเนี่ย โอ้ อุ้ยอุ้ยพุ่งพุ่ง ติดอีกแล้ว พุ่ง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 โอ้ โอ้โอ้ตกใช่ พุ่งแรงเกินเฮ้ยติดอะไรเดี๋ยว เอ้า โอเคไม่เป็นไร ช้าแน่เลยเวลา เจ็บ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  ใกล้ถึงแล้วน่าจะใกล้ถึงแล้ว นี่ถึงแล้ว โอเค ประมาณเราได้เหรียญอะไรเหรียญ ทองแดง อันนี้คืออะไร ทำไมเรากดรับได้เฮ้ย โอ้ยกระเป๋า เปลี่ยนตัวเป็นตัวเอง อันนั้นมันแปลกๆวิ่งรู้สึกมันติดอะไรไม่รู้ เก็บไข่มาก่อน อ๋อพุ่งพุ่งอย่างนี้ทุกพุ่ง เก็บเหรียญด้วย เกือบถึงแล้วโอ้ยติดอะไร ทำไมเวลมันขึ้นช้าจังเลย เก็บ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  มาลิกมาลิก มาลิกตือโอ้โห2,000เลยโอ้โห Sonic เฟส ในที่สุด อันนี้ใช้อะไรเนี่ย สุ่มสิ ฟาสเฟน เฮ้ยฟาส sonic เงิน sonic เดลี่เฮ้ย ฟาสเฟนอย่างนี้ เฮ้ยฟาสเฟน ดีจังไหน ซอสพอละ ฮะ โอ้ ไหนดูตัวฟาสเฟนิ่ง อ้าว ทำไมบักโหมดขนาดนี้ โอ้โห โห ทำไมวะ ฟาสเฟนน่าจะบัฟดีกว่านะ ใส่ได้กี่ตัว3ตัวคนละตัวเลย คนละสีไปเลยนี่พอดี วิ่งทีเดียวขึ้นเท่าไหร่ นี่อะไรฟาสอิว ร่างสองเหรอ20มีร่างสองเลย วิ่งดีกว่าวิ่งต่อ โอ้โหหอบเลยโอ้โหอย่างโกง นี่อันนี้ตู้ epic 70,000ฟาสเฟน ฟอริได้100อัปเกรดเพื่อน นี่อะไร อ๋อสี อันไหนแพงกว่าตังเยอะอันนี้ ส่งมาอันนึง เลย ใส่มา เพื่อนบล็อกหมดอีก เฮ้ย Easter egg ตัว Easter egg นี่ไงที่เราเก็บโอ้โหเก็บ เป็นพันเลยชอบ วู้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 เวลเวลวู้วู้ โอ้โหเวลเวลวู้ โอ้โหก็เล็กเคสเลย ต่อไป อันสีแดง อันที่เพิ่มเวลอันสีแดงอยู่ไหน หาก่อน ต้องแบบพวกเข้าบนแน่เลย สปีดเร็วเกินเลย จึ๊บ ไม่ถึง ลูกศรมีอะไรด้วยอุ้ย อุ้ยอุ้ยมามั่วมามั่ว เฟนขึ้นอะไรอะ ได้ตัวอะไร พวกนี้ดีกว่าโหดเลยตั้งเยอะ อันนี้อ่ะภารกิจโอเค แล้ว คอเล็กหนึ่งไทม์ ไงนี่ นี่ ภารกิจอันล็อก ตังเหลือเฟือ อันล็อก สองหนึ่งไป สามสอง หนึ่ง มัน โอ้เร็วเร็ว อุ้ยอุ้ยอุ้ย checkpoint checkpoint โอ้ยผิดทางผิดทาง อุ้ยเข้ารู้แล้ว ปึ๊บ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  ปึ๊บ เด้ง เฮ้ย rebirth ได้ละ rebirth เลยแล้วกัน เอา rebirth หายเลย สวยแล้ววิ่งอยู่ด้วย ว้ายอย่าเพิ่งใจเย็น เกมนี้ทำไมมัน lag จัง อ๋อขึ้นไปข้างบนยังไง เมื่อกี้เด้งอันนี้ไปใช่ไหม เด้งเด้งเด้ง เก็บสำเร็จ ได้เหรียญเงิน ถ้าไม่ rebirth น่าจะได้เหรียญทองไปแล้ว เวลตอนนี้4 4 48อยู่ ใส่ฟิตโอ้โห ฟิตมาก่อน ฟิตมีหลายอันมาก เกมมัน lag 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 มาก ไป up level เลเวล70โอ้โห อุ้ย lag มากไม่ไหวแล้วโทรศัพท์ ถึงแล้วถึงแล้วใจเย็นใจเย็น ภารกิจสำเร็จ มีภารกิจอะไรอีก คลิก คลิกเสร็จ Sonic Unlock ไม่ โอ้โห หาส่งเพื่อนอีกเหรอเพื่อนอย่างโกงอ่ะ โอ้ยแหลกจังเลย ไป ไม่มีของเลยอ๋อของหาย อยากให้เวลสัก100พอแล้ววันนี้ ครบแล้วหนึ่งแล้ว โอ้กระโดดไม่ถึง Sonic กระโดดต่ำ รีเบิร์ดได้อีกแล้ว ยังไม่เอา อยากเล่นต่อ ชนชนชน พาพาพา นี้ต้องเวล yes ยิมโซน ฮะ อันนี้เคฟใคร โอ้โห อันนี้ก็ โอ้โห มาแล้ว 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 อุ้ย ตัวอะไรทีโพส โอเพน ใครเทรดมา มีลด 50% สปิน แต่สปินไม่ได้ เควส เควส มาสุ่มพวกนี้อีกเดือ นี่โหดมาก สุ่มสามเลยได้ไหม สาม โอ้ โรบัคอีก ดีเจนเดอรี่ เอ้ย ได้ตัวแพ้ เดอะโรบอทอะไร หาไม่ทัน ชื่อ เอาสีชมพูมาอีกจ้า วิวัฒนาการร่าง เฮ้ย พี่เจน อันนี้ระดับอะไร เขาเรียก ปิดออโต้ ใช้สามตัวสิ อ๋อ ใช้ตัวอื่นได้ด้วย อันนี้ 100% ไป ฟู เวล 2 ทำไมสี Sonic เราเปลี่ยน โหดกว่าเดิมไหม ไม่ต่าง ไม่ต่างอะไรเท่าไหร่ แต่เอามาใส่มาให้หมด สีแปลกๆ แค่อะไรบาย ตัวไม่มี นี่จอยเควส วันนี้เล่นไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย